จะบอกว่าการเรียนรู้ไม่มีคำว่าขาดทุน การเรียนรู้ไม่มีคำว่าขาดทุนกำไรไม่ต้องคิดถึง
ครับ
คิดถึงแต่ว่าถ้าเราได้ประสบความสำเร็จวันหนึ่งแล้วสิ่งที่ผ่านมาน่ะ มันแค่จิ๊บจิ๊บ
อืม
จริงๆ พี่ญาน่ะรวยมาจากไก่ทอด10 บาทนะเนี่ย
อ
ที่พี่ญาได้ยืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะไก่ทอด10
ืม
บาท แต่ว่ามันต้องมีอะไรเขาเรียกพลิกแพลงให้เป็น
เพิ่มเติมเสริมแต่ง
ใช่เราต้องรู้จักคิดรู้จักทำ แล้วขยันไม่ใช่ว่าพอขายดีแล้วก็หยุดมัน10 วันไม่ได้
อ๋อ
พี่ญานะขายมาในชีวิตเนี้ยน่าจะอยู่ที่20 กว่าปีอะไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียว
ครับ
คือเราอย่ามาอ้างว่า ญาติป่วยพ่อป่วยแม่ป่วยไอ้ดูแลมันก็ต้องดูแลพี่เอกแต่เราจะดูแลยังไงให้มันได้ที่ได้ทางอ่ะ คือค้าขายเราต้องขายตลอด ถ้าเราทำทำหยุดหยุด ไม่รวย นี่ไงฟิวดูดิเนี่ย
ยังไม่มาเลย
เป็น10 วัน
ยังไม่มาทุกวันเลยเหรอ
พอเริ่มจะรวยจะรวย
หยุดอีกแล้ว
ไม่รวยอีกแล้ว มันต้องมี
ใช่ค่ะพี่ญาดินป้าดินแดงเก่งมากพี่ญา
เป็นเลือดไหม
เดี๋ยวพาไปดู
เป็นแล้ว
หางแถว
ขออย่างเดียวอย่าให้หยุด
ใช่อย่าให้
อย่าให้เป็นเลือดอ่ะ น่องอ่ะต้องทอดใจเย็นนะ ถ้าไฟแรงครั้งแรกแล้วก็เบา เบาแล้วก็ พอจะเอาขึ้นต้องเร่งไฟ มาแล้วโจ้มาแล้ว โจ้มึงสอนต่อเลยนะ นะ นี่เป็นลูกศิษย์ อันนี้คือลูกศิษย์ที่แบบว่าทอดเก่งแล้ว อันนี้พี่ญาสอนมารุ่นแรกเลยนะเนี่ย
อืม
กว่าจะเก่งก็โดนด่ามาหลายรอบ
อื
เหมือนไหม
ม
เหมือนไหม
ไม่ได้
setting เหมือนแล้วนะ
กว่าจะเก่งก็โดนมาหลายรอบอ่ะ
ขายดี
คนไหนที่เป็นลูกศิษย์พี่ญาเนี่ยรอดชีวิตเนี่ยเมื่อก่อนนี้โคตรจนเลยดูเดี๋ยวนี้เนี่ย
โอ้
ไงล่ะ
จะลอกอยู่แล้ว
คือถ้าคนไหนที่ ผ่านจากพี่ญาไปได้เนี่ยรวยทุกคนนะ แต่ต้องตั้งใจด้วยนะแล้วก็อะไรบ้าง อย่าขี้เหนียว เป็นพ่อค้าห้ามใช้คำว่า
คนเยอะมากนะคะ
ทันช่างมันให้อภัยเขา
ไม่ก็ให้กันนี่ก่อน
อย่าเลยพี่โจทอดก็ไม่ทันผมเห็นนะ
ไม่ทันหรอกไม่เคยทัน
อืม
ก็ห้าเตาออกมาสิ
ไปจบไลฟ์
อ่า
ทำลูกค้า
อาเตาคนเดียวอ่ะ
เคยมาแล้ว
แล้วเสาร์อาทิตย์หน้าลูก่ค้านะ
นี
ตอนเปิดโกดังใหม่ๆข้างหน้าไง
อ๋อ
อาทิตย์หน้าเราจะทอด
ห้าเตา
กระทะดีวะ
ลมพอทอดเสร็จ นอนลมเลย
ไม่พออ่ะเสาร์อาทิตย์หน้าเรามากี่เตาดี
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวผมจะมาทอดไก่ให้ดู
5 เตาเลยนะ แล้วกระทะเหล็กยาวกระทะนี้
ขาไก่ไก่
กระทะเหล็ก
กระทะเหล็กอย่างเดียว
เป็นกระทะจีนใช่ไหมดำ
กระทะเหล็ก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 เลยนะ
บอกที่ร้านบอกว่าเอากระทะเหล็ก
ๆครับ
แล้วมันจะไม่ติดกระทะเลย
ครับ
ทอดทั้งวันไม่ติด ไป
ขอบคุณครับ
เรามีไก่ทอด10 บาทแล้วพี่ญา ถ้าคนไหนอยากเรียนก็มาเรียนกับเขาได้เขาเก่งเขาจะได้ต่อ
ตลาดพิยาการตลาด
เราสอนกันรุ่นต่อรุ่นเลยนะเนี่ยรุ่นแรก ไอ้รุ่นสองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ ไอ้รุ่นนั้นอ่ะ ไม่สำเร็จเพราะไม่ฟัง ไม่ทำตาม มันก็เลยถูกปลดออกจากการเป็นพ่อค้าไก่ทอด
เลยไปขายปลาแทน
ได้
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ
ไหลอยู่ไหลอยู่ไหลอยู่ บอกเลยบอกเลย
ให้ไปดู
ไปกินเนี่ย
บอกว่าถ้าทอดไก่10 บาทนะไก่ไม้ละยี่เนี่ย จะอยู่ได้ไหม
แล้วมาอยู่ข้างกันด้วย
อ๋อก็มันทำตัวมันเองดูเดี๋ยวมันหยุดทำไม
เขาชอบคนละแบบพี่ยาบางคนก็ชอบย่างบางคนชอบทอด
ก็แล้วแต่นะ
เออดูกันไปลูกค้าชอบ
เออก็แล้วแต่ พี่ยาล่ะ
คนละอย่าง
พี่ยาล่ะยุติธรรมเสมอให้ลูกค้าเลือก
วันนี้เอวไม่มา
ใช่
วันนี้เอวไม่มา
น่าจะไม่มาเพราะว่าติดงาน
ต้องมีต้นเดือนหน้าเลย
นี่ครับพี่ยา เพราะว่างานได้ถึงหนึ่งไง
ใช่
เยี่ยม ผ่านนี่ต้องแวะตลอด
ไม่ใช่ชอบกินฝรั่งไส้แดง
ของโปรด
คือจริงๆแล้วนะเมื่อก่อนนะพี่ยาเป็นคนชอบกินฝรั่งใช่ไหมจำได้ตอนเด็ก ปีนขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันกำลังจะเอื้อมจะถึงไม่ถึงแหล่นะ
มดกัด
เปล่า
อ๋อ
โคนต้นมันหัก
อ๋อ
แล้วนึกสภาพดิคนที่อยู่บนปลายอ่ะหล่นลงไปปัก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 พี่ยาเนี่ยล้มไปกับต้นไม้อ่ะ
โอ้มดกัด
และ แต่ว่าไม่เป็นอะไรนะแต่นึกขึ้นมาในใจกูจะตายไหมกูจะตายไหมวะ
เออ
จริงๆเนี่ยเพราะความอยากกินฝรั่งตอนเด็กอ่ะ
อืม
เมื่อก่อนต้นฝรั่งมันอยู่แบบเวลาเราเดินไปอาบน้ำที่คลองใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละแล้วโคนต้นอ่ะมันผุหมดแล้วไงเราไม่รู้ หักมาทั้งโคนเลยอ่ะ แต่ก็รอดตายมาได้
สวัสดีครับมาดามเก้
ว่าตายแต่ว่าตายแล้วก็มารวย
อร่อย
หวานไหมครับ
อร่อย หวานแบบ อร่อยอ่ะ
ไส้แดงไง
ไม่ไส้แดงอร่อย
โอ้น่าทานค่ะ
อร่อยอ่ะ อร่อย ชอบกินเดินผ่านไม่ได้เลย
<laughs>
ไป
กิโลเท่าไหร่นะคะฝรั่ง
อร่อย
ไก่ย่างที่ขายตรงนี้
40 บาท ไส้แดง80นะคะ ค่ะอันนั้น40ใช่ไหมธรรมดาอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ <laughs> เราเดินตามพี่ยาชิมอาหารนะคะ พี่ยาก็ลงมาแต่เช้า7 โมงเลยค่ะลงมาวันนี้มาเช้ามาก <laughs> 7:30ก็ลงมาแล้ว
เปิด 9 โมง ไม่ตลาดก็เปิดเร็วกว่าได้
มาไวหรอกเหนื่อย
ขยันจริงๆ
อยากเปิด9 โมง
มาไว
ถ้าอยากเปิดเช้าแม่ค้าก็มาเช้าไง
มาตั้งแต่7:30
วันนี้กี่ร้อยโลครับ
สามขาร้อย
นี่นะ
ไม่ได้คำนวณ หมดก็เพิ่มหมดก็เพิ่ม
หมูดิบ หมูดิบซื้อมากี่โล ขาหมูขึ้นเพราะอะไรเปล่า
ครับ
อ้วน
น้ำมันขึ้น
อ้วน
ใช่
อ๋อ
ไอ้พวกคนขายสามขาร้อยมันดังมาก
อืม
โฟโต้
อ๋อ
โฟโต้ให้หน่อย
ใช่
ดัง
มันดัง
มันยอดดังมากเลย
มันก็เลยกลายเป็นหมูแพง
นี่ไงเอ๊ะโฟโต้เลยเดี๋ยว
ใช่ ตอนนี้ขาหมูขึ้นเพราะยอดวิว
พี่ยาขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่ยาคนสวย
มีอยู่ช่วงนึงพี่ เอกมีอะไรวะที่เราขายแล้วขายดีแล้ว
เร็วเร็วแอมอยู่
แล้วมันดังจนแบบ ของขาด ลูกชิ้นปลาไง
ไม่ใช่ดิเราไม่เดินดูก่อนเหรอ
ปลาเล่นอ่ะปลาเล่น
เผื่ออาจจะชอบอะไร เดี๋ยวไปลูกก็ปวดอยู่ลูก ฉี่ใช่ไหม จะได้ออกกำลังกายแล้วอยู่ห้องก็เบื่อ
20 บาท
ทำความดี
ใส่ไข่ห้า
พี่บีว่ามาตลาดพี่ยาจนกางเกงใส่ไม่ได้แล้วค่ะ กินจนอ้วนหมดแล้ว
ใครมาโรงงานเรานี่อ้วนหมดอ่ะ
พี่ยา
นี่น้ำเยอะแยะ
โรงงานพี่ยาโกดังพี่ยาไม่มีเนื้อทอดมีเนื้อย่าง
เราเดินตามนะคะพี่ญา
ไม่ทานเนื้อ
ตรวจร้านค้า
ก็เลยไม่ได้เอาเนื้อเข้ามา
พี่ยาไม่ได้ขายเนื้อ
ขอปลาลูกได้
เพราะพี่ยา นับถือเจ้าแม่กวนอิม
ไปดิเฮ้ยมีปัญหา เดี๋ยวเปิดซิงเลย ฮะ
เค้กสุดติ่งนะคะกระดิ่งแมว ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ จอเบเกอรี่ จอเบเกอรี่นะคะ
เผือกเหรอเนี่ย
มีตัวใหม่เป็นนมฮอกไกโดค่ะพี่ เอาพี่ยาด้วย
ยายกรมันจะตามพี่ยาไปขายห้าง เขาจะดังแล้ว เขาจะบินแล้ว
ไปที่กูก็ปวดเมื่อกี้จอดแม้แล้วกูก็ข้ามฝั่งไปไงไปฉี่ก่อนกันลูก กูเห็นว่ามันไม่เหมาะ
ที่ไม่ได้ก็ไปครับ
กูก็เลย
พี่เอกจะไปด้วย
หนูไม่ไปกับพี่เอก
ยังพอทนได้
แล้วถ้าดังแล้วจะมาขายที่นี่ต่อไหมอ๋อมานะอ๋อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่เอกมาถึงที่นี่ฮะ ถ้าพี่เอกหยุดเมื่อไหร่เราจะเลิกคบกัน วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์พี่เอกถ้าไปห้างแล้วพี่เอกต้องมาอยู่นี่ตลอด
อ่า
จะไปอยู่วันอื่นก็ไป แต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่เอกต้องอยู่ที่นี่นะ
อ่าฮะ
ถ้าพี่เอกไม่อยู่ที่นี่นะเราจะเลิกคบกัน
อ่า
ใช่ไหมไอ้ปอน ไอ้ปอนมันไปอยู่ที่อื่นแต่มันอยู่ที่นี่นะ ใช่ไหม
น้องต้มคุณต้นบอกไปด้วย
ถ้าสมมติว่า พี่เอกศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่อยู่ที่โรงงานเรานะเราเลิกคบ
อืม
ใช่ไหม
ดีครับ
ต้นบอกไปด้วยนะนะนะต้นบอก
แม่ไปหรอก
เอออยากไว้ไปต้น
ไม่ต้องเอามันไป
อืมไม่เคยเห็นหน้าเลย
ขนาดที่นี่มันยังไม่เคยมาเลย
เออ
อ่า
ไอ้พวกก็ปากบอกรักพี่ยา
อ่า
พี่ยาพี่ยาผมรักพี่ยา
อ่า
รักพี่ยาสุดท้ายแล้วก็ทิ้งกูหมดเลย
เออ
น่า ไม่มาช่วยรับความลำบากกันมั่งเลย
ไอ้พวกอันเนี้ยนะ พี่ยาเป็นการทดลองใจไงที่อยู่เนี้ยรู้ป่ะ พี่ยาทดสอบ
อืม
เดี๋ยวพอเราทำดีมาเมื่อไหร่นะ ข้างบนนะ ดีพี่ยาทำดี
พี่อย่าเพิ่งประกาศดิเดี๋ยวคนมากันเยอะ
มันรู้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
พี่ยาชอบทด